สวัสดีค่ะ ได้เวลาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงประจำสัปดาห์กันแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นคำทำนายระหว่างวันที่ สามถึงเก้า ธันวาคมค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ดวงเรื่องทั่วไปขึ้นเป็นไพ่ราชาถือเหรียญค่ะ ชีวิตช่วงนี้ประสบความสำเร็จดีทั้งด้านการเงินการงานเลยนะคะ ชีวิตดูมีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ ส่วนการเงินค่ะ คุณได้ไพ่สี่เหรียญ ช่วงนี้ก็ใช้จ่ายอย่างรัดกุม คิดพิจารณามากขึ้น จะลงทุนหรือว่าใช้จ่ายใดๆในช่วงนี้ คุณก็จะคิดแล้วคิดอีกนะคะ ใช้จ่ายแบบกลัวเงินหมดนะคะ ส่วนการงานค่ะ ไพ่เด็กถือเหรียญ งานอยู่ตัวดีค่ะ ที่คิดเรื่องโครงการ หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรในหัว ตอนนี้เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วนะคะ บางคนอาจจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ และจริงจังกับงานอดิเรกมากขึ้น อาจจะนำมาเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้ สำหรับสุขภาพเป็นไพ่สี่ถ้วยค่ะ ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารและลำไส้ด้วยนะคะในช่วงนี้ ส่วนดวงความรักนะคะ ไพ่เก้าถ้วย คนโสด คุณพอใจที่จะอยู่แบบโสดๆ ไม่อยากผูกมัด หรือว่าจริงจังกับใครค่ะ ไม่ใช่ไม่มีใครเอานะคะ มีค่ะ แต่ว่าคุณยังหวงความโสดอยู่แค่นั้นเอง ส่วนคนที่มีแฟนมีคู่แล้วนะคะ ให้ระวังความเจ้าชู้ หรือว่าความมีเสน่ห์ของตัวเองนะคะ จะทำให้ชีวิตคู่มีปัญหาได้ เพราะว่าอาจจะมีคนเข้ามาจีบ เข้ามาหาคุณ ทั้งที่คุณไม่โสดแล้วก็เป็นได้ค่ะ